อยากรู้ไหมครับ ว่าทำไมรถสามล้อบรรทุกSumotaถึงแพงกว่าเจ้าอื่น เกือบเท่าตัว วันนี้ผมดรวิโรจน์ กุศลมโนมัยจะมาเล่าให้ท่านฟังครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it's.
เหตุผลข้อที่หนึ่งครับ ง่ายนิดเดียวครับ รถสามล้อบรรทุก ยี่ห้ออื่นจดทะเบียนไม่ได้ แต่รถสามล้อบรรทุกSumotaจดทะเบียนได้เป็นเจ้าเดียวของประเทศไทยครับ ที่รถของSumotaจดทะเบียนได้เนี่ยเพราะว่ามันมีสองมาตรฐานครับ สองมาตรฐานคือมาตรฐานที่หนึ่งคือมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกที่กำหนดไว้ ว่ารถที่จดทะเบียนจะต้องเป็นลักษณะเป็นยังไงกำลังมอเตอร์ยังไงกำลังเครื่องยนต์เท่าไหร่นะอันนี้ครับเป็นมาตรฐานที่หนึ่งที่เราต้องปฏิบัติตามนะครับ ไม่มีใครมีเส้นไม่มีใครจะมีอภิสิทธิ์แล้วครับ ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับ ถึงจะจดทะเบียนได้ มาตรฐานที่สองคือมาตรฐานของบริษัทSumotaเอง ซึ่งมีมาตรฐานในการบรรทุก เพื่อให้ทุกคนใช้งานได้ตามกำหนดที่มาตรฐานของSumotaกำหนดนะครับสองมาตรฐานนี้นะครับทำให้ต้นทุนสูงนะครับ มาตรฐานที่หนึ่งที่ผมพูดถึงเราจะพิจารณาจากแรงดันไฟฟ้าครับของมอเตอร์ แรงดันไฟฟ้าที่คนทั่วไปใช้ก็คือ สี่สิบแปด โวลต์ อ่า หกสิบ โวลต์ นะ สามสิบหก โวลต์ก็ยังมีนะครับ แต่ของSumotaครับ ใช้แรงดันไฟฟ้าถึง เจ็ดสิบสอง โวลต์ ถามว่า เจ็ดสิบสอง โวลต์นี่ มาตรฐานกรมการขนส่งทางบกกำหนดหรือเปล่า ไม่ได้กำหนดครับ แต่เป็นมาตรฐานของSumotaเองครับ ที่จะกำหนด ให้มีแรงดันถึง เจ็ดสิบสอง โวลต์ เพื่อจะได้ทำความเร็วได้ครับ ข้อที่สามคือเรื่องของกำลังไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าของเจ้าอื่นทำไมขายถูก เพราะว่ากำลังไฟฟ้ามีตั้งแต่ ห้าร้อย วัตต์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อย วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ พันสอง พันห้า เต็มที่ พันห้า ครับ ของSumotaนะครับ ไม่ใช่ พันห้า นะ ห้าพัน วัตต์ครับ ห้าพัน วัตต์ มาตรฐานของกรมการขนส่งกำหนดไว้เท่าไหร่ กำหนดว่าขั้นต่ำ สี่พัน วัตต์ถึงจะจดทะเบียนได้ Sumotaไม่เอาครับ เอาให้สูงกว่านั้นครับ เพราะ มาตรฐานของSumotaคือต้อง ห้าพัน วัตต์ครับ เพื่อที่จะบรรทุกของได้ หนึ่ง ตันครับผม ข้อที่สี่ครับ ที่Sumotaจดทะเบียนได้ เพราะแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ปกติเนี่ยเขาจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ที่เป็นตะกั่ว มาเรียงกันแล้วทำอนุกรมกันนะครับ เช่น ถ้ามอเตอร์ใช้ สี่สิบแปด โวลต์ก็ใช้แบตเตอรี่ สี่ ก้อน ถ้า หกสิบ โวลต์ก็ใช้ ห้า ก้อน ถ้า เจ็ดสิบสอง โวลต์ก็ใช้ หก ก้อน ใช่ไหมฮะ แต่ของSumotaครับ กรมการขนส่งทางบกไม่ได้กำหนดนะฮะว่าจะใช้แบตเตอรี่กี่ก้อนนะครับ แต่ของSumotaใช้แบตเตอรี่ลิเธียมครับ เพียงก้อนเดียวครับ เราใช้เพียงก้อนเดียวครับ เพื่อที่จะมีน้ำหนักเบา แล้วก็มีประสิทธิภาพ สามารถชาร์จได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง หรือ cycle time หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง ไม่เหมือนกับตะกั่ว ตะกั่วน้ำหนักเยอะ โอ้โห หกเจ็ดก้อน ชาร์จได้แค่ ห้าร้อย ครั้งเอง cycle time ฉะนั้นอันนี้จะชาร์จได้มากกว่าถึง สาม เท่านะครับ เราจึงเลือกใช้แต่แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ซึ่งมีระบบ บี เอ็ม เอส จัดจัดการ จัดการเพื่อที่จะ balance ไฟเข้าไฟออก นี่แหละครับ คือคุณภาพที่แพงกว่าของแบตเตอรี่ลิเธียมของ Sumota ครับ ตัวที่ห้านะครับ ก็คือสายชาร์จ สายชาร์จตัวนี้นะฮะ นี่คือไฟเสียบไฟเข้าไฟบ้านนะครับ นี่ก็เสียบเข้าไปตัวที่ตัวแบตนะครับ เพื่อชาร์จไฟเข้านะครับ ตัวแบตนี่หัวมันจะไปจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ จะมีบวกลบนะฮะ แล้วก็กลับไปกลับมาไม่ได้ด้วยนะครับ จะล็อกล็อกตรงนี้โดยเฉพาะเป็นสีเทานะครับ ของ Sumota ชาร์จเข้าทีละสิบแอมป์นะครับ ทีละสิบแอมป์ถ้าเกิดห้าสิบแอมป์ชั่วโมงเต็มนะง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดของชาวบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่จะเข้าทีละสามแอมป์หรือห้าแอมป์นะครับ ซึ่งช้ามากนะครับ ประสิทธิภาพจะน้อยนะครับ หรือแม้กระทั่งไปเทียบเทียบกับรถยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเข้าทีละสามสิบแอมป์สี่สิบแอมป์เนี่ย อันนั้นชาร์จไฟบ้านไม่ได้นะครับ ไฟบ้านจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวไฟมันจะเบรกเกอร์จะตัดนะครับ เพราะว่าอันนั้นมันจะต้องใช้ไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์หรือเป็น station ในการชาร์จ แต่ของ Sumota ไม่ต้อง ที่ไหนก็ชาร์จได้ครับ ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ในประเทศไทย ที่ไหนก็ชาร์จได้ครับ โอ้วันนี้แดดร้อนมากเลยครับ วันนี้เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อกัน อี พี สอง ต่ออาทิตย์หน้านะครับ